เท่านั้น แค่นี้ก็ฟังตื้นตันสู่หัวใจ เมื่อเธอต้องเจ็บกับความรักหรือวันไหนอยากประชดใคร อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังรอเสมอ มีไหลเอาไว้ให้ซบมีมุมให้เธอได้พักมีตักให้เธอหนุนนอนเมื่อเธอเหน็ดเหนื่อยใจ ถึงไม่ได้รักตัวฉันขอแค่ให้เธอไว้ใจ ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอเสมอ
น้องเบนนะฮะ N106 นะเขาก็ทำได้นะฮะเนี่ยเตรียมเดินแบบมาร้องเพลงก็พอด้วยนะครับ
อ่า เออค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับน้องเบนได้นะครับพิมพ์ N106 แล้วส่งมาที่4649888 ครับ
ค่ะมาที่สาวสวยอีกท่านหนึ่งของเราในวันนี้นะคะน้องกิ๊กสุภัตราอยู่คอนอายุ
ครับ
22 ปีค่ะหมายเลข N107 สวัสดีค่ะน้องกิ๊ก
สวัสดีครับน้องกิ๊กครับเป็นยังไงบ้างฮะเข้ามาถึงตอนนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
คณะอะไรคะ
โอ้เป็นสาวเหนือซะด้วย
สาขาการจัดการค่ะ
อืม
แล้วเข้ามาสนใจในโครงการนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ตอนนี้เป็นนักธุรกิจของ New Life อยู่แล้วค่ะดำรงตำแหน่ง หัวหน้าฝ่ายการตลาดอยู่ค่ะ
โอ
ไม่ธรรมดานะอย่างนี้จะต้องมีความฝันกับการทำธุรกิจกับ
้
Neo Life แน่ๆนะคะความฝันความหวังสูงสุดของเรากับการดำเนินธุรกิจกับ
ครับ
Neo Life เนี่ยคืออะไรคะ
อยากเป็นประธานค่ะ
โอ
อื้
ประธานฝ่ายการตลาดนี่เลยนะ
ม
<laughs> ค่ะ
ฮะ คิดว่ายากไหมในความรู้สึกเรา
ไม่ยากค่ะหนูคิดว่าไม่ยากแล้วก็
อืม
อีกไม่นานน่าจะ ได้เป็นแน่นอนค่ะ
ครับในฐานะที่เรามีประสบการณ์ด้านการขายแล้วก็ได้เจอคนเข้าป่าในสายขาอาชีพของเราเนี่ยเรามีความรู้สึกว่า Neo Life มีเสน่ห์ในการทำงานตรงไหนฮะ
ธุรกิจ Neo Life เป็นธุรกิจที่ ทำไม่ยากนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ขายตัวของเขาเองอยู่แล้วค่ะซึ่งเราไม่ต้องพูดอะไรมาก
อืม
ค่ะซึ่งหนูเข้ามาตรงนี้เพราะว่าด้วยความประทับใจเพราะว่าพี่ชายค่ะมีโรคประจำตัวตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเป็นนักธุรกิจค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
ครับ
พอได้มีโอกาสได้ใช้เราก็เลยหันมาเป็นนักธุรกิจกันทั้งครอบครัวค่ะ
โอ
อืม้
เนื่องจากการที่เราประทับใจผลิตภัณฑ์
เขาเรียกว่ามีประสบการณ์ตรงนะฮะแล้วก็รู้สึก
ใช่
ใช่ใช่
ประทับใจก้าวมาเต็มตัวละตอนนี้นะฮะพูดถึงการแสดงของเราบ้างดีกว่าของเราเตรียมอะไรมาครับวันนี้
ค่ะ ตอนนี้ร้องเพลงค่ะวันนี้เอา
ครับ
อืม
เพลงมาฝาก
ครับ
เพลงอะไรคะ
รักไม่ต้องการเวลาค่ะ
โอ
ไปชม้กันได้เลยนะครับกับน้องกิ๊ก
ค่ะ
N107 ครับเชิญครับ
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน ว่ารักเธอต้องเดินผ่านวันและเวลา ยิ่งเนิ่นนานนานไปเท่าไร ความรักยิ่งมีค่า ที่ฉันรู้ที่เคยฝัน รักที่ฉันเคยเข้าใจ ว่าเธอผ่านเข้ามา เหมือนว่าสายตาฉันเองมองไม่เห็นใครๆหยุดที่เธอแค่เพียงสบตา และวินาทีนั้น โลกทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ท้องฟ้ากลับสดใส ลมหายใจ ถึงหัวใจ เธอหยุดยั้งวันเวลาแค่เราได้พบกันในวันนี้ แค่พบเธอกับเธอ ฉันเพิ่งเข้าใจว่ารักเป็นอย่างนี้
น้องกิ๊ก N107 โอ้โห ร้องเป็นมืออาชีพอีกแล้วครับคุณเอครับ
ค่ะ
โอ
อื้ ม
ฟังดูแล้วนะฮะน่าชื่นชมมากๆสำหรับน้องกิ๊กนะครับ ร่วมโหวตได้ฮะ N107 แล้วก็ส่งมาที่ 4649888 ครับ
ค่ะมาที่หนุ่มสุดท้ายของเราวันนี้ค่ะนั่งอยู่ข้างเอ๊เนี่ยนะคะน้องเปอร์สิทธิรักษ์เนียมแนบนะคะอายุ
ครับผม
21 ปี N108 ค่ะน้องเปอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเปิร์ครับ
นิวไลฟ์สวัสดีครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ
โอ
อืม้แล้วทำไมถึงเดินทางเข้ามาสมัครในโครงการนี้ได้ฮะ
ค่ะ
อ๋อ ได้รับคำแนะนำจากพี่กัสจิรศักดิ์สุขใจครับ
อื
อืมพอเข้ามาสู่โครงการนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
ม
ก็รู้สึกดีนะครับ มีเพื่อนเยอะ เพื่อนก็สนุกคุยมันคุยสนุกครับ
คุยมันเลย
เออได้เพื่อนใหม่ค่ะ
<laughs> ครับ
พูดถึงธุรกิจของ Neo Life กันบ้างดีกว่าเริ่มเข้ามาสัมผัสกับการทำธุรกิจกับ Neo Life แล้วเนี่ยโดยส่วนตัวของเปอร์คิดว่าธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างจะตอบโจทย์กับการที่จะมุ่งไปสู่การประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ก็ต้องบอกกันเลยว่าหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีครับ แล้วก็มีการวางแผนที่ค่อนข้างจะ ดีมากครับเพราะว่า
ค่ะ
สามารถทำได้อย่างง่ายครับ
อืม
อืม
แล้วก็คือไม่จำกัดอายุเพราะว่าไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็สามารถเข้าใจได้ง่ายแล้วก็
ค่ะ
ไม่ต้องใช้อะไรมากครับใช้แค่ความกล้าในการที่จะเข้าไปคุยกับ ผู้คนนะครับเพื่อเชิญ
อืม
อืม
ชวนเขาเข้ามาแค่นั้นเองครับ
คิดว่ายากไหม
อืม
ในการทำ
ก็ไม่ยากครับ
ครับไม่พ้นความสามารถเราแน่นอนนะฮะนะครับพูดถึงความสามารถพิเศษที่นำมาโชว์กับเราในวันนี้คือ
ใช่ครับ ก็เป็นเทควันโดประกอบเพลงครับ
อ๋อ
ฮะเป็นนักกีฬาด้วยเหรอ
อ๋อไม่ได้เป็นนักกีฬาครับแต่ว่า ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงครับเป็นภูมิแพ้
อ๋อเหรอก็ไป
ก็เลย
อ๋อ
เรียน
ต้องออกกำลังกายบ่อยๆครับ
โอ
อืมแล้วทำไมถึงส้นใจที่เทควันโดฮะ
ครับ เพราะว่ามัน ตื่นเต้นเร้าใจดีครับ
มาสนุกวะเนี่ยโอ้
เออ
ใช่ครับ
โหนะฮะไปดู
ค่ะ
ท่าทางแล้วก็ฝีมือนะฮะจากทางด้านของน้องเปิร์นะฮะ N1 08กับกีฬาเทควันโดครับ
น้องเปอร์ค่ะ น้องเปอร์นะคะ
ครับผม
N108 ค่ะ รักน้องเปอร์เชียร์น้องเปอร์ก็ส่งกันมาได้นะคะพิมพ์
ครับ
N108 แล้วส่งมาที่ 4649888 ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนนะคะ ช่วงหน้าน้องๆทั้งหมดจะมาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สักครู่เดียวครับกับ นีโอสตาร์ Project 1 ครับ
โอกาสเป็นของคุณกับการผลักดันสู่การเป็นดารา นักร้อง พิธีกร ผู้ประกาศข่าว และยังได้รับโอกาสผลักดันให้ก้าวสู่ตำแหน่งทางธุรกิจจนถึงประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life ในโครงการ นีโอสตาร์ Project 1 มีความสามารถอะไรใส่ให้เต็มที่เพราะเวทีนี้เป็นของคุณ เปิดเวทีเฉพาะสมาชิก Neo Life ที่มีอายุระหว่าง 15-25 ปี สมัครด้วยตัวเองที่งานมอบเข็มเกียรติยศของบริษัท Neo Life เมืองทองธานี ครั้งที่ 1 31 กรกฎาคม ครั้งที่ 2 29 สิงหาคม และครั้งที่ 3 26 กันยายน ผู้ชนะเลิศรับรางวัลมูลค่ารวมกว่าล้านบาท รถยนต์ Mazda 2 และเงินรางวัล 300,000 บาท รางวัลอื่น ๆ มูลค่ารวมอีกกว่าล้านบาท พร้อมโอกาสในการเป็น brand ambassador